สวัสดีค่ะครูไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูพัฒค่ะ
วันนี้ครูไอซ์และครูพัฒน์เป็นตัวแทนคณะครูโรงเรียนอุบลรัตน์นครราชสีมา โดยโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 1,630 คนค่ะ
จากสถานการณ์โควิด-19 นะคะ เป็นระยะยาวค่ะ เริ่มตั้งแต่ระยะที่ 1 ถึงระยะที่ 3 นะคะ ท่านผู้บริหารได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการเตรียมความพร้อมของนักเรียนเพื่อที่จะทบทวนบทเรียนค่ะ ทางโรงเรียนจึงได้มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เป็น 2 ระบบคือ 1 แบบออนไลน์ และ 2 แบบ on air ค่ะ
ค่ะ โดยทั้งสองระบบนะคะ เราจะเรียนผ่านแอปพลิเคชัน LINE ค่ะ เนื่องจากระบบออนไลน์นะคะครูแต่ละรายวิชานะคะจะมีตารางเรียนมาให้ เราจะเรียนอาทิตย์วันละ 3 ครั้งค่ะ เราจะเริ่มเรียนตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที โดยภาคเช้าจะเรียนเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับวิชาการ และภาคบ่ายจะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมค่ะ เช่น การทดลองวิทยาศาสตร์ หรือเกมแต่ละรายวิชาค่ะ
ส่วน on air นะคะ นักเรียนที่เรียนออนไลน์ไม่ทัน คุณครูจะมีวิดีโอเพื่อให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนย้อนหลังค่ะ ครูไอซ์คะ
ค่ะ
เดี๋ยวครูพัฒน์จะพาไปดูตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ค่ะ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับครูแคร์และครูหน่อยนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องร่างกายของเรากันค่ะ
พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ My body ร่างกายของฉัน Head
ศีรษะ
hair
ผม
ear
หู
eye
ตา
nose
จมูก
mouth
ปาก
teeth
ฟัน
tongue
ลิ้น
chin
คาง
neck
คอ
shoulder
ไหล่
arm
แขน
hand
มือ
fingers
นิ้วมือ
nail
เล็บ
leg
ขา
knee
หัวเข่า
foot
เท้า
toes
นิ้วเท้า
ร่างกายของเราจบแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับครูพี่ยุ้ยค่ะ วันนี้นะคะครูพี่ยุ้ยนะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการนำวิชาคณิตศาสตร์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน อยากรู้ไหมเอ่ยว่าคณิตศาสตร์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วตามพี่ยุ้ยไปตลาดกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ยุ้ยก็ได้อยู่ที่ตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าพี่ยุ้ยนัดเพื่อนเอาไว้ เพื่อนพี่ยุ้ยอยู่ไหนนะ มีใครเห็นเพื่อนพี่ยุ้ยไหมเอ่ย
สวัสดีครับครูพี่ยุ้ย
สวัสดีค่ะพี่เมนทอส
มองหาพี่เมนทอสอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ครูพี่ยุ้ยนะคะ อยากจะให้พี่เมนทอสมาช่วยสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้กับเด็กๆ วันนี้พี่เมนทอสจะสอนเรื่องอะไรดีคะ
อ๋อสำหรับวันนี้นะครับพี่เมนทอสจะสอนวิธีการอ่านค่าตาชั่งที่พ่อค้าแม่ค้าใช้ชั่งน้ำหนักสิ่งของให้ลูกค้านะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่โดนเอาเปรียบนะครับ
โอเคค่ะ งั้นเราไปดูตาชั่งกันเลยนะคะ
นี่นะครับคือหน้าตาชั่ง ก่อนชั่งเข็มนะครับเข็มจะชี้อยู่ที่เลข0นะครับและเลขบนหน้าปัดจะแสดงจำนวนกิโลกรัมครับ ส่วนขีดย่อยจะแทนจำนวนกรัมนะครับหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าขีดครับ
โอเคค่ะ แต่ว่าพี่ยุ้ยอยากจะลองชั่งผลไม้ดูอะค่ะ พี่เมนทอส พี่เมนทอสช่วยเสกผลไม้ให้ครูพี่ยุ้ยทีนะคะ ปิ้ง เอาขึ้นตาชั่งเลยค่ะพี่เมนทอส ส้มนี้หนักเท่าไหร่คะ
400 กรัมครับหรือเราเรียกว่า4ขีดครับ
โอเคค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าครูพี่ยุ้ยอยากจะกินแตงโมล่ะคะพี่เมนทอส ก่อนอื่นเราต้องเสกให้ส้มหายไปก่อนใช่ไหม ปิ้ง พร้อมแล้วแตงโมมาเลยค่ะ เอาขึ้นตาชั่งเลยค่ะ ว้าว แตงโมนี่หนักเท่าไหร่คะพี่เมนทอส
1 กิโลกรัมกับอีก5ขีดครับ
ว้าว แตงโมนี้น่ากินสุดๆไปเลยนะคะ พี่เมนทอสแถมลูกใหญ่อีกต่างหากนะคะ แต่ว่าครูยุ้ยเปลี่ยนใจอะอยากจะกินองุ่น ก่อนอื่นทำให้แตงโมหายไปก่อน ปิ้ง ตอนนี้นะคะ พี่เมนทอสช่วยเสกองุ่นให้ขึ้นไปอยู่ที่บนตาชั่งให้ครูยุ้ยทีนะคะ ปิ้ง องุ่นนี้หนักเท่าไหร่คะพี่เมนทอส
600 กรัมหรือ6ขีดครับ
ว้าว เป็นไงล่ะคะเด็กๆ การเรียนวันนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ครูพี่ยุ้ยและพี่เมนทอสนะคะ หวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ที่ได้จากคลิปนี้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เวลาไปตลาดก็อย่าลืมดูตาชั่งกับพ่อค้าแม่ค้านะคะ จะได้ไม่โดนเอาเปรียบ สำหรับวันนี้ครูพี่ยุ้ยและพี่เมนทอสต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูแอนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูอันค่ะ
วันนี้ครูแอนและครูอันจะมาสอนเด็กๆในเรื่องภาษาไทยและภาษาถิ่นค่ะ ซึ่งภาษาถิ่นมีทั้งหมด 4 ภาคค่ะ มีภาคอะไรบ้างคะครูอันอัน
มีภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน แล้วก็ภาคใต้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้ในภาษาถิ่นต่างๆ ว่ามีคำอะไรบ้าง หรือชื่อเรียกอย่างไรบ้าง ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ภาคแรกเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ภาคกลางเลยค่ะ ภาพที่1ค่ะ
สับปะรดค่ะ
ภาพที่2ค่ะ
ฟักทองค่ะ
ภาพที่3ค่ะ
ฝรั่งค่ะ
ภาพที่4ค่ะ
ขนุนค่ะ
และภาพสุดท้ายค่ะ
มะละกอค่ะ
ค่ะสำหรับชื่อผลไม้ภาคกลางก็ได้จบไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูชื่อผลไม้ภาคอีสานกันว่า ชื่อผลไม้แต่ละชนิด ใช้ชื่อเรียกว่าอย่างไรค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ภาพที่1ค่ะ
บักนัด
ภาพที่2ค่ะ
บักอือ
ภาพที่3ค่ะ
บักสีดา
ภาพที่4ค่ะ
บักมี่
และภาพสุดท้ายค่ะ
บักหุ่งค่ะ
สำหรับชื่อผลไม้ภาคอีสานก็ได้จบลงไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูชื่อผลไม้ของภาคเหนือกันค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ภาพที่1ค่ะ
มะขนัด
ภาพที่2ค่ะ
บะน้ำแก้ว
ภาพที่3ค่ะ
บะแก้ว
ภาพที่4ค่ะ
มะหนุน
และภาพที่5ค่ะ
มะกวยเต็ดค่ะ
ค่ะสำหรับชื่อผลไม้ภาคเหนือก็ได้จบไปแล้ว แต่ยังไม่จบเหลืออีกหนึ่งภาค นั่นก็คือภาคใต้นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าผลไม้ของภาคใต้มีชื่อเรียกว่าอย่างไรกันเอ่ย
ไปชมกันเลยค่ะ
ภาพที่1ค่ะ
ยานัด
ภาพที่2ค่ะ
หนามเต้าค่ะ
และภาพที่3ค่ะ
ชมพู่
ภาพที่4ค่ะ
หนุน
และภาพสุดท้ายของภาคใต้ค่ะ
ลอกอค่ะ นี่ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้ในถิ่นต่างๆนะคะ ก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูแอนและคุณครูอันก็ได้จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ วันนี้ต้องกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Hello everyone. Let me introducing myself. My name is Gesala Kongpet. Please call me Kru Jom.
My name is Ravi Vanchalit. Please call me Khumaplang.
Today we are going to make pork omelette. Let's see how to make pork omelette.
Okay, step 1, prepare egg cups. Step 2, add ground pork and onion.
Like this.
Okay. Step 4, use a fork, beat the eggs together until frothy. Step 5,
Wow.
pan to heat. Oh, Kujami is not hot yet.
Oh.
Please wait a second.
Okay.
Okay, it's hot not right now. It's ready. Step 5. Is it hot yet? Yeah, it is hot. Put the vegetable oil moderately. Oh, enough, enough. Okay. Step 6. When the oil is hot, but it's not hot yet right now. Okay, it's hot. Slowly pour the egg mixture. Then pour into a pie. Ooh, sounds good. Wow. And wait a second. Oh, it looks good.
Wow, that's amazing.
It makes me feel hungry right now. <laughs>
Are you hungry?
Yes, <laughs> I'm very hungry right now. Oh, it sounds so good. Okay. Step 7. Use spatula pick away egg limbs.
Be careful.
Be careful. Oh. Okay. Ah, it looks good. Wait a second.
Wow. It's so good smell. It looks good. Okay, finally, gradually plate carefully.
Wow.
Wow. It's look good. Ta-da! Finish. Let's try.
Yeah.
Okay. See? See? Oh, it's so yummy. It's yummy. It's very good. That's all for today. Thank you for watching. See you next time. Bye bye.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะครูทรายค่ะ
ครูกบค่ะ
ครูทรายและครูกบนะคะ วันนี้จะมีการทดลองเรื่องอะไรคะ
การทดลองของเราวันนี้นะคะ เรื่องลาวาแลมป์ค่ะ
ลาวาแลมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าน้ำระเบิดนะคะ
น้ำระเบิดนั่นเองค่ะ ว้าวมันจะเป็นยังไงคะ
ครูทรายรู้สึกตื่นเต้นมากเลย
ครูทรายพร้อมไหมคะ
พร้อมมากๆเลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนเลยเนาะครูกบเนาะ
ได้เลยค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาเรียนรู้อุปกรณ์กันก่อนค่ะ อุปกรณ์แรกของเรานะคะ ภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะครูกบเตรียมเป็นแก้วนะคะ แก้วตัวนี้นะคะครูทรายก็ได้แก้วเหมือนกันนะคะ
ใช่ อุปกรณ์ที่2 นะคะสีผสมอาหารค่ะหรือว่าที่ทุกคนเคยเห็นเลยนะคะ
ชิ้นที่สองค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นชนิดแบบน้ำและแบบผงนะคะ วันนี้ครูกบและครูทรายสะดวกใช้เป็นแบบชนิดน้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ เด็กๆสามารถเลือกสีที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีแดง สีส้มนะคะ เลือกได้เลยค่ะ ตามใจชอบค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นน้ำมันพืชค่ะ นี่นะคะ น้ำมันพืชของเราค่ะ
ต่อไปนะคะ น้ำเปล่าค่ะครูทรายได้เตรียมใส่ภาชนะเพื่อสะดวกในการทดลองแล้วนะคะ
น้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น
อะไรคะคุณทราย
หลอดชนิดแบบหยดค่ะ หรือเรียกอย่างหลอด
หรือเรียกอย่างว่าหลอดหยดค่ะ
ใช
หลอด่หยดนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเป็นพระเอกของเราเลยค่ะ นี่ค่ะ ยาเม็ดฟู่ค่ะ สามารถซื้อตามร้านยาทั่วไปค่ะ
ครูกบพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทดลองกันเลยเนาะครูกบเนาะ
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ขั้นตอนที่1นะคะ ให้นักเรียนเทน้ำลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ
เดี๋ยวเราทำพร้อมๆกันเลยนะคะคุณทราย
พร้อมนะครูกบ
พร้อมค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เทเด็กๆเทขึ้นมาไม่ต้องเทเยอะมากนะคะเด็กๆ
โอเค
นะคะ ให้มันเหนือก้นแก้วมานิดนึงนะคะ ประมาณ1นิ้วนะคะ
ขั้นตอนที่2อะไรคะครูกบ
ขั้นตอนที่2นะคะ เราจะใช้น้ำมันพืชค่ะ เทลงไปเลยค่ะคุณทราย
ได้เลยค่ะ
น้ำมันพืชนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ มันจะช่วยในการแยกชั้นของน้ำนะคะ เด็กๆคอยสังเกตนะคะและจับตาดูดีๆนะคะ
พร้อมนะคะ โอ้โหครูกบแสดงว่าเราต้องเทเยอะนะเลยเนี่ย
ว้าวใช่ เราเทขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆเทขึ้นแบบเยอะๆเลยนะลูกนะ เกือบเต็มแก้วเลยนะคะ
อีกนิดนึง
ค่ะ
โอ้โห
ว้าว ทีนี้เด็กๆลองสังเกตนะคะว่าน้ำกับน้ำมันมันแยกชั้นกันหรือยังคะ ของคุณทรายแยกหรือยังคะ แยกชั้นหรือยังเอ่ย
เด็กๆเห็นไหมคะ
มันจะเกิดการแยกชั้นแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆ เห็นไหมคะ ด้านบนนะคะ ด้านบนจะเป็นน้ำมันนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นน้ำเปล่านะคะ เกิดการแยกชั้นกันแล้วเห็นไหมคะ
เดี๋ยวเราไปขั้นตอนที่3เลยเนาะครูกบเนาะ
ได้เลยค่ะคุณทราย
ขั้นตอนที่3นะคะให้นักเรียนใส่สีผสมอาหารนะคะตามชอบได้เลยค่ะ
ใช้เป็นหลอดหยดนะคะ เริ่มกันเลยค่ะเด็กๆครูกบเลือกเป็นสีเขียวค่ะ
ครูทรายเลือกเป็นสีแดงนะคะสีแดงแบบสตรอเบอรี่
เด็กๆหยดลงไปเลยค่ะ ว้าว
เราใส่สีเยอะๆได้ตามชอบเลยนะคะ
ค่ะ แล้วเราจะปล่อยให้หยดเม็ดสีตรงนี้นะคะ ให้มันเคลื่อนที่ลงไปด้านล่างหรือก้นแก้วนั่นเองนะคะ ครูทรายเปลี่ยนสีได้นะคะ
ได้เลยค่ะต่อไปคุณทรายจะใช้เป็นสีม่วงนะคะ
ค่ะ เด็กๆเปลี่ยนสีได้นะลูก เอาตามใจชอบเลยค่ะ
อดทนรอแป๊บหนึ่งนะคะ
เท่าที่เด็กสังเกตเด็กๆจะเห็นไหมคะว่าเม็ดสีมันจะเคลื่อนที่จากด้านบนลงด้านล่าง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเม็ดสีนะคะ ที่ครูกบหยดลงไปนะคะ เม็ดสีจากด้านบนนะคะ มันจะไปกองอยู่ด้านล่างที่ก้นแก้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
จริงๆด้วยครูกบ ครูทรายว่าครูทรายพอแล้วแหละค่ะ
โอเค
โอเค
ของครูทรายสวยมากๆเลยค่ะครูทราย
โอ้ของครูกบก็สวยเหมือนกันนะคะเนี่ย
โอเค ทีนี้การทดลองเนี้ยมันเรื่องลาวาแลมใช่ไหมลูก ก็คือมันจะเปรียบเสมือนภูเขาไฟใช่ไหมคะ ภูเขาไฟมันจะระอุแล้วก็ปะทุขึ้นมาใช่ไหมคะ ทีนี้มันจะปะทุยังไง มันต้องมีพระเอกของเราค่ะ พระเอกของเรานะคะก็คือ
ใช่
นี่ยาเม็ดฟูนะคะ ยาเม็ดฟูนะลูกนะ นี่ ยาเม็ดฟูตัวนี้จะทำให้มันปะทุขึ้นมานั่นเอง ภูเขาไฟของเราปะทุขึ้นมา เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วจับตาดูดีๆนะคะ พร้อมหรือยังคะคุณทราย
พร้อมมากๆเลยค่ะครูกบ
โอเค เราลุยกันเลยค่ะ ว้าว เป็นยังไงบ้างคะครูทราย
โอ้โห ครูทรายไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครูกบ
เห็นไหมคะ
ครูกบเอาไปให้นักเรียนดูหน่อยค่ะ
นี่นะคะเด็กๆดูเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เม็ดสีของเรานะคะ มันจะเคลื่อนที่นะคะ จากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ
โอ
แล้วก็เคลื่อนที่จากด้านบนลงด้านล่างเห็นไหมคะ
้
คล้ายๆกับภูเขาไฟแล้วอุแล้วก็ปะทุขึ้นมานั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ว้าว มันน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะครูกบ เอ๊ะแต่ครูทรายสงสัยเอ๊ะทำไมมันถึงมีปฏิกิริยาแบบนี้คะครูกบ
โอเคค่ะ เดี๋ยวครูกบจะอธิบายให้เด็กๆฟังแล้วก็ครูทรายฟังนะคะเป็นเพราะว่ายาเม็ดฟู่ตัวนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
มันเกิดการละลายน้ำนั่นเองค่ะ เมื่อมันละลายน้ำปุ๊บ มันจะเกิดกลายเป็นฟองแก๊สเห็นไหมคะ
เอ๊ะแต่ว่าแก๊สอะไรคะครูกบ
เห็นไหมคะ แก๊สตัวนี้นะคะครูทรายคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ นี่นะคะ มันจะเกิดเป็นฟองอากาศเห็นไหมคะ ฟองอากาศเล็กๆตัวนี้นะคะ มันจะเคลื่อนที่จากด้านล่างขึ้นไปสู่ด้านบนนะคะ เมื่อมันไปแตะกับอากาศด้านบนนะคะ มันจะเกิดการแตกตัวนั่นเองค่ะ
เอ๊ะแต่ครูทรายก็ยังสงสัยอยู่นะคะทำไมสีมันถึงมีการเคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาคะครูกบ
อ๋อ เป็นเพราะว่าน้ำมันนะคะ น้ำมันที่ครูกบใส่ไปเนี่ยค่ะ น้ำมันตัวนี้ค่ะ มันจะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำที่เราใส่ไปนะคะ เมื่อมันมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำปุ๊บนะคะ มันก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่บนลงล่าง
อืมเป็นแบบนี้นี่เองใช่ไหมคะครูกบ
เคลื่อนที่จากล่างลงข้างบนนั่นเองค่ะใช่
โอ้โหครูทรายว่าการทดลองนี้มันสุดยอดมากเลยค่ะแถมยังสนุกอีกด้วยนะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้ด้วยนะคะครูกบ
ว้าว ใช่ ใช่ค่ะครูทราย
อืมสุดยอดและเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ว้าว เด็กๆสนุกไหมคะ
โอ้โหครูทรายสนุกมากๆเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะครูกบและครูทรายนะคะ ฝากการทดลองไว้นะคะ เดี๋ยวคาบหน้าครูกบและครูทรายจะมีการทดลองง่ายๆสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกค่ะ เอาไว้เจอกันคาบต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับคาบแรกวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์มัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวค่ะ เครื่องหมายที่ต้องเจอนะคะในอสมการมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ เครื่องหมาย มากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า เครื่องหมาย มากกว่าหรือเท่ากับ เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ และเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ การแก้อสมการทำเหมือนกันกับสมการเลยค่ะ แต่จะมีข้อยกเว้นก็คือ เมื่อใดก็ตามที่เราคูณหารด้วยตัวติดลบ ต้องกลับเครื่องหมายนะคะ ยกเว้นว่าถ้าคูณหารด้วยตัวติดลบจะต้องกลับเครื่องหมายทำแบบไหนนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่แบบฝึกหัดตัวอย่างที่ครูเอามาให้ดูวันนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ x บวก 2 น้อยกว่า 5 x บวก 2 น้อยกว่า 5 มองให้เป็นสมการค่ะ x บวก 2 นะคะ น้อยกว่าก็คือเท่ากับ 5 นั่นเอง ถ้าเป็นสมการเวลาเราย้ายจากบวก 2 เราก็จะย้ายไปลบนะคะ เหมือนกันค่ะ การแก้อสมการ x บวก 2 น้อยกว่า 5 นะคะ ก็จะเป็น x ทำไมคะ น้อยกว่า 5 ลบ 2 x น้อยกว่า 3 ค่ะนะคะสำหรับข้อนี้ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 2 การแก้อสมการข้อที่ 2 นะคะ 2x บวก 3 น้อยกว่า 5 2x บวก 3 น้อยกว่า 5 ถ้าเปลี่ยนจากเครื่องหมายตรงนี้เป็นเท่ากับก็คืออะไรคะ ก็คือสมการ ฉะนั้นเวลาถ้ามันเป็นสมการมันก็จะเริ่มย้ายจากบวก 3 เหมือนกันค่ะ 2x บวก 3 น้อยกว่า 5 ก็จะเป็น 2x น้อยกว่า 5 ลบ 3 เหลือ 2x ทำไมคะ น้อยกว่า 2 ค่ะ 2 ตัวนี้คูณอยู่กับ x ย้ายมาก็จะกลายเป็น x น้อยกว่า 2 หาร 2 x น้อยกว่าเท่าไหร่คะ 2 หาร 2 ก็คือ 1 นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 3 นะคะ จากโจทย์กำหนดให้ค่ะ 5 ลบ 2x มากกว่าหรือเท่ากับ 7 นะคะ มองให้เป็นสมการเหมือนกันค่ะ 5 ตัวนี้มันลบใช่ไหมคะ 5 ตัวนี้มันเป็นบวกนี่มันอยู่ตัวหน้าสุดเลย มันเป็นบวก ฉะนั้นลบ 2x มากกว่าหรือเท่ากับจาก 5 เป็นบวกก็ทำไมคะ ย้ายไปก็กลายเป็นลบ ฉะนั้นก็คือเหลือเป็นลบ 2x มากกว่าหรือเท่ากับ 2 ลบ 2 ติดอยู่กับ x ก็คือคูณนะคะ ฉะนั้นเหลือ x ตัวเดียวค่ะ มากกว่าหรือเท่ากับ 2 หารด้วยลบ 2 เมื่อกี้นี้ครูบอกไปแล้วถ้ามันเป็นกรณียกเว้นก็คือถ้ามันเป็นเครื่องหมายคูณหรือหารแล้วติดลบจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย ฉะนั้นในข้อนี้คำตอบจะกลายเป็น x นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 หารด้วยลบ 2 ก็คือลบ 1 นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คณิตศาสตร์ครูมีมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคาบใหม่นะคะ บ๊ายบาย
จากการจัดการสอนการเรียนออนไลน์นะคะ ปัญหาที่พบคือ 1. นักเรียนที่เข้ามาสมัครใหม่นะคะ ยังไม่ได้ร่วมเข้ากลุ่มเรียนออนไลน์นะคะ ซึ่งเราก็มีวิธีแก้ปัญหานะคะ ทางโรงเรียนจะให้สแกน QR code เพื่อเข้ากลุ่มเรียนออนไลน์ และนักเรียนจะได้รับเล่มแบบฝึกหัดจากการมาซื้อหนังสือที่โรงเรียนค่ะ
ส่วนปัญหาที่พบข้อที่ 2 นะคะ คือเล่มแบบฝึกหัดค่ะ นักเรียนไม่ต้องกังวลใจนะคะว่าเนื้อหาที่จะทบทวนบทเรียนนะคะ จะมีความยากค่ะ แต่ว่าจะใช้ความรู้เดิมนะคะ ตัวอย่างเช่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จะใช้ความรู้เดิมของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ
สำหรับวันนี้ครูไอและครูพัฒน์ได้แนะนำวิธีการเรียนออนไลน์ไปทั้งหมดแล้วค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ